สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Elife Ebiz นะครับวันนี้ผมชีพธรรมคำวิเศษรับหน้าที่ดำเนินรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โลกของ e-business และเทคโนโลยีที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทนะครับก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ท่านผู้ชมครับในโลกของเทคโนโลยี กับในโลกของการบินก็คล้ายๆกันครับ โลกของการบินก็จะมี Boeing กับ Airbus นะฮะแต่โลกของ เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีสองค่ายก็คือค่ายหนึ่งก็คือค่ายของ Microsoft นะครับอีกค่ายหนึ่งก็คือค่ายของ Apple นะครับ วันนี้เราจะมาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของระบบปฏิบัติการตัวใหม่ของ Apple นะครับที่ชื่อว่า Lion ท่านผู้ชมชมวันนี้ต้องติดตามชมนะครับถึงแม้จะไม่ได้ใช้เครื่อง Apple ก็ตามแต่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับวันนี้จะไปเจาะลึกกันว่าในระบบปฏิบัติการของเครื่อง Apple ตัวใหม่นั้นมีอะไรที่น่าสนใจและ เครื่องมือเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่จะต้องเขาเรียกว่าเป็น digital hub นะครับขุมความรู้เครื่องมือในการทำธุรกิจอยู่ที่นี่ทั้งหมดในเครื่องเดียวครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับระบบปฏิบัติการ Lion ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดของโลกนะครับไปติดตามชมข่าวสารเกี่ยวกับ e-business กันก่อนครับ
This app is a new kind of book that combines text and images, as well as video, interactive infographics, and my own audio commentary, all to help bring this important message to life.
คุณผู้ชมคะ Facebook ประกาศเข้าซื้อ Push Pop Press สำนักพิมพ์ดิจิทัลที่รับผลิตหนังสือบน iPad โดยผลงานที่สร้างความฮือฮาให้กับผู้คนทั่วโลกของสำนักพิมพ์นี้ก็คือหนังสือดิจิทัลที่ชื่อว่า Our Choice ที่เขียนโดย เอ ไอ Gore Facebook มีแผนที่จะนำเทคโนโลยีของ Push Pop Press เข้าไปในโลกสังคมออนไลน์ เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ในการแชร์คอนเทนต์ของผู้คนในนั้น และไม่ได้มีความคิดที่จะเข้าไปสู่ธุรกิจหนังสือดิจิทัลแต่อย่างใด ซึ่งทาง Facebook กล่าวว่าเราขอยืนยันว่าการเข้าซื้อ Push Pop Press บริษัทซอฟต์แวร์ที่เพิ่งเริ่มดำเนินธุรกิจนี้ ก็เพื่อจะเปลี่ยนวิธีให้ผู้คนเผยแพร่และบริโภคคอนเทนต์ดิจิทัลค่ะ